พาน้องเค็กลุยตลาดคลองถม วังสามหมอครับ ย่างวุ่นเลยครับ ของกินหลาย ของกินหลายครับตลาดนัดคลองถมมีทุกวันพุธครับ ไหนน้องเค้กอยู่ไหนน้องเค้กอยู่ไหน เอาเค้กอยู่นี่ น้องเค้กมาซื้ออะไรวันนี้ เค้กจะมาซื้ออะไรครับ แมงครับ เบอร์เกอร์ก็มีทุกอย่างทุกสิ่งครับ
โบราณยุค90จ้า
แค่นี้เองไม่ถึงกี่ยำนะ เอา น้องเค้กอยู่นี่ไง เค้กอยู่นี่ไง น้องเค้กซื้อยังครับอะ ซื้อลูกชิ้น เอากี่ไม้ เอาจากไม้ เค้กเอาจากไม้ เอาจากไม้ไหนบ้างเนอะ นี่บ่นี่อันหนึ่งด้วย เอาหลายอันใช่ปะ ได้แล้วครับอันเดียวพอแล้ว เที่ยวคลองถม ตลาดนัดวังสามหมอครับทุกวันพุธ เอาไหน ฮะ จะเอาอะไรครับ บักข้าว เอาบ่มีบักข้าว เอาไหน อันไหน โอ้ มีฮอทดอกลูกชิ้นแล้ว มา ไก่ด้วย สายไหมครับสายไหม เห็ดเข็มทองเห็ดชิเมกิ โดนัท โอ้ยำนี่แหละครับเด็ดๆเลยยำแซ่บ ปอเปี๊ยะชิ้นละ10 บาท เย้ เอาถอดก่อน อร่อยไหม อร่อยไหม ชิ้นขายดีนะครับลูกชิ้น ไข่ร้อนๆ ไก่ก็มี นี่ปลายผลย่างไหม ย่างไหมอร่อยไหม เจ๊อร่อยไหม อร่อย อร่อยมากเลย โซนนี้เป็นโซนนี่ครับ โซนเสื้อผ้าหลากสี เสื้อผ้าโซนของกินพานี่ นั่นนะครับ <laughs> เอาระวังเด้อระวังเด้อ ไปไหนไปไหนต่อไปไหนต่อเอา เจอแล้วครับเจอของเล่นอีกแล้ว ที่บ้านก็มีแม่เค้กนะกินให้หมดก่อนเดี๋ยวกลับมาเอา กินฮอทดอกเสร็จแล้วกลับมาเอาครับเจอของเล่นอีกแล้ว เจอของเล่นอีกแล้วเค้กเจอของเล่นอีกแล้ว ไป ครับกินอิ่มแล้วค่อยกลับมาเอา นี่ครับ พอเจอของเล่นแล้วไม่อยากไปไหนแล้วครับ <laughs> เจอของเล่นอีกแล้วไป กินอิ่มแล้วค่อยกลับมาเอา เร็วๆป้าถ่ายอยู่ กินอิ่มแล้วค่อยกลับมาเอาผุนที่ป้าอยู่ผุนที่ป้าอยู่ผุน ครับ เค้กเดินตลาด วุ่นเลยนะครับ เจอของเล่น เห็นของเล่นบ่ได้แล่นใส่อย่างเดียวเลยครับ อร่อยไหม แซ่บบ่แซ่บบ่ โอ้ ป้าเอาอะไรนะ เจอแล้วครับย่างหาของเล่นแล้วครับน้องเค้กครับแต่ ตาโฟกัสแล้วครับหาแล้วครับหาแล้วครับหาของเล่นแล้วครับ <laughs> หาของเล่นแล้วครับ มาทางนี้มาทางนี้ป้าถ่ายอยู่ ป้าถ่ายอยู่พุ่นไปหาป้า เร็วๆป้ารออยู่ป้ารออยู่ เริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วครับ น้ำหาของเล่นครับเอา <laughs> เมื่อคืนไข่เบิดมือมื้อนี้ได้มาตลาดนัดเต้าไข่ครับผม เอา <laughs> ตลาดนัด คลองถมวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ไปแล้วครับ <laughs> พออยู่แล้ว <laughs> กินให้อิ่มก่อนกินอิ่มแล้วเดี๋ยวอีลุงจะพามาเอา โอ้ เดี๋ยวจะพูดเอาไถ่ป้ากัน ได้แล้วเอ็กได้แล้วแม่นป่ะ เดี๋ยวลุงจะซื้อ เอาหมด เดี๋ยวเบิดทุกอย่างครับชี้ไปเบิด <laughs> ชี้ไปหมดจะเอาเบิดทุกอย่าง วันบา ไปนู่นแล้วครับ ไปนู่นแล้วเบิดไม้ที่สองแล้ว สวนไปอีกแล้วเห็นของกินสวนอย่างเดียวครับ <laughs> ได้มาตลาดคลองถมเสาไข่เลยครับ พี่แม่ป้าอยู่พี่แม่ ป้าเลือกเสื้ออยู่นั่นไปดูสิ สวยบ่สวยบ่ไปเบิ่งดูสวยบ่ ไม่สวย <laughs> ไม่สวย เบิดจากไม้แล้วสองไม้บ่ โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย ตลาดนัดวังสามหมอ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี ทุกวันพุธ บรรยากาศบ้านของ วังสามหมอครับ ตลาดนัดใหญ่แล้วก็ มีสนามมีสวนเด็กเล่น ของกินเสื้อผ้าครับ ไปไหนไปไหนขาป้าก่อนขาป้าก่อน ขาป้าก่อน อันนี้ป้ามาแล้ว น้ำ เอาแล้วครับ งานเข่าแล้วครับบาทนี้กินน้ำหิวน้ำแล้ว อาบหมดแล้ว วางมา อันนี้ลาบเขาครับ นี่ค่ะโอ้ปลาซิว นี่จักบาท เปิดแล้วปลาซิวหอยเห็ด หวาน ไข่มดแดงครับสตอรี่เลยครับ นะคะ น้องเเค้กมาเลยน้องเค้ก อิ่มหรือยังอิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง เอาไปใส่กับหยัง
มองนึงบ่
นี่หยัง
ไข่มดแดง
ไปแล้วครับไปแล้ว เล็งหาของกินครับ เล็งหาของกินนี่ราคาบ่ได้ครับตับ หอยแมลงภู่ <laughs> ยายบ่มักบ่ยาย เราอยากกินบ่ ยายอยากกินบ่ กินตับปูมูนี่กินบ่เอาตำเด็ดไปนะเปียงพอ เราตำเด็ดนี่ยังเหรอ เป็ดจังสีแล้วบ่นั่น พลอยๆ ก็ต้องเอาเป็นโต
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พาน้องเค้กมาเที่ยวตลาด <laughs> นี่แม่ว่าใส่กรอกสองไม้กินเล่น อยากกินไส้กรอก ไส้กรอกไส้กรอก หอยแครงก็มี เอา <laughs> นี่ไงลูกชิ้นเยอะเลย ชิ้นปลาหมึกก็มี หมึกย่างแซ่บๆก็มี หอยแครงก็มี ป่ายัง ถ่ายป่ากัน เดี๋ยว อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้ครับ เดี๋ยวซื้อให้ใจเย็นๆครับน้องเค้กครับ ครับเกือบที่แล้วครับ มาอยู่ครับ เจอกระเป๋าอีกแล้ว <laughs> น้องเค้ก เต็มบ้านแล้วครับ ไปมองใดเอามองนั้น อีหล่าคือบ่เอามาน้ำของอีหล่า อีหล่าคือบ่มาเอามาน้ำเบิ่งอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด ทำอย่าไปทำอย่าไปทำอย่าไปทำเดี๋ยวเบิ่งอีลุงสิเลือกเบิ่งอีลุงสิเลือกเบิ่ง เลือกดูกินน้ำก่อนเดี๋ยวพามาเอาอึ๊บ อย่าดื้อถ้าไม่ดื้อจะซื้อให้เอายังอีก เอายังอีก เดี๋ยว เอาแล้วครับตอนนี้ อย่าดึงมันจะขาด อีลุงไม่มาเที่ยวเดี๋ยว จะดูไปอย่างเดียวครับ อันไหน เอาแต่อันเก่าซ้ำๆหลายๆอันเนาะ กินให้อิ่มก่อนเอากินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวกลับมาเอา ไป เดี๋ยวลุงพากลับมาเอา เดี๋ยวไอ้เล่นเกมอยู่อันนี้ ไป ย่างอ้อมคลองถมเมื่อยเบิดน้ำขวดหนึ่งแล้วครับ <laughs> ย่างอ้อมตลาดนัดคลองถมเมื่อย กินน้ำอิ่มจะไปต่ออีกครับบ่ไม่ยอมอีก <laughs> ไม่ยอมอีกฮะน้องเค้ก บ่เค้กบ่อิ่มเนี่ย มา ว่าสิเอาเค้กบ่เอาครับอิ่ม หอยทอดก็มี โอ้แล้วกินหลาย หลายจนบ่มีเงินซื้อแนวกินตลาดนัดวังสามหมอ ตลาดนัดคลองถมทุกวันดีทุกวันพุธ ไปเห็นอันนั้นเขามวนอีกแล้วเด้อนะ <laughs> เอาไปแล้ว เป็นไข่ครับกันว่าเป็นไข่เมื่อนี้เจอแท้ เมื่อนี้ไข่ครับ ไข่ก็บ่อยู่ครับ <laughs> งอแงแล้วครับงอแงแล้วไปกินอันอ้วนๆกินอันอ้วนๆ <laughs> ไม่ยอมครับ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ครับ เข้ามาละ <laughs> เอา ถูกใจครับได้มาตลาด ได้มาเที่ยวตลาดถูกใจครับ ไปย่างกลับมันนี่ เดี๋ยวสำเร็จ อร่อยปะ อร่อยปะอร่อยครับอร่อยครับ หาของเอาหาของเล่นครับ เลือกอย่างเดียวครับ น้องเค้กมาตลาดเลือกอย่างเดียว นี่ <laughs> เมามาตลาดนัดแล้วครับ <laughs> ไปย่างเร็วๆอุ่นไปเร็วๆไปเบิ้งกระเป๋าหน่อย เบิ้งกระเป๋าเร็วๆ อ้าวเร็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 วเดินเดินเดินยาวไปยาวไป ครับ ไปครับ เอาทุกอย่างครับเมาเบิดตลาดนัดแล้วครับเมื่อนี้ครับ กันได้มาตลาดนี่ โอ้น้องเค้ก มาตลาดคลองถมวังสามหมอ เปิดน้ำขวดนึงแล้วครับเมื่อยไหล เอาเลยครับ รองเท้าอีกแล้ว <laughs> เอาคู่ไหน นี่เอาแต่คู่เก่า <laughs>
No.
เลือกอย่างเดียวครับรองเท้ากับกระเป๋า ไปเร็วๆไปเอาคู่อยู่บ้าน3คู่แล้วมาเดี๋ยวสิฟ้ามาไหม เอา ได้เวลากลับแล้วครับ ตลาดจะไว้แล้ว กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วมาเร็วๆ